ค่ะนี่สากลกล้าหาญนะคะ มาจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็มามาที่นี่รู้สึกประทับใจกับบริษัท tiens นะคะมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือได้ประสบการณ์ เกี่ยวกับ การเดินทางนะคะ ได้เพื่อนฝูงนะคะที่ไม่รู้จักกันมาก่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญได้ได้มาเยี่ยมชมนะคะ บริษัท tiens คือใหญ่มากๆ คือประทับใจมากๆไม่ไม่เคยเห็นอะไรที่มันอลังการอย่างเงี้ย เข้ามาครั้งแรกเหยียบเท้าก้าวเข้ามาครั้งแรกเนี่ยรู้สึกขนลุกเลย คืออยากให้ให้ทุกคนคนไทยอ่ะอยากให้มาร่วมตรงนี้กันเยอะๆนะคะ เชื่อมั่นว่าถ้าทุกคนได้มาแล้วมามาสัมผัส ด้วยตัวเองนะคะ จะรู้สึกว่าขนลุกจริงๆ มันยิ่งใหญ่ เขารับรถเขารับเรือยอชต์นะคะ รับเครื่องบินส่วนตัวแล้วก็คฤหาสน์กันเยอะมากๆ แล้วคิดว่าคนไทยทุกคนถ้าทำจริงมีความมุ่งมั่นนะคะทำจริงนะคะสำเร็จแน่นอนค่ะ แล้วก็ถ้ายังไงเจอกันนะคะ ปีหน้าที่ปักกิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสรุดาจันทระนะคะ
สวัสดีครับ
มาจากประเทศไทย ก็ตีจังหวัดจันทบุรีนะคะ จะบอกว่าวันนี้ที่ได้มาปักกิ่งนะคะ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้มาเที่ยว อันนั้นไม่สำคัญนะคะ ที่เตียได้เห็นความยิ่งใหญ่ของ tiens น่ะ จากที่เราเคยได้ฟังมาอ่านหนังสือว่า tiens เนี่ยมีสวน สุขภาพนะที่ใหญ่มาก แล้วก็มีนู่นมีนี่เราอ่านดูทั้งหมดละ เราก็มั่นใจแล้วนะ แต่มันยังไม่เท่าวันนี้ที่เราได้มาเนี่ย คืออยู่ตรงนั้นเราเหมือนกับว่า เสียจะบอกทุกคนว่าวันนี้สิ่งที่เราไม่รู้ในประเทศไทยเยอะมาก สิ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยมันหลอกลวงหรือเปล่าเนี่ยทำไมเยอะแยะขนาดนี้ โดนหลอกแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคุณไม่มาคุณจะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่คุณไม่รู้เนี่ยมันจะทำให้คุณเสียโอกาสและพลาดโอกาสมากตีโชคดีมากที่วันนี้ได้มาทั้งสองคนเลยนะคะ กับคุณอรุณ แล้วคิดว่าประเทศไทยนะคะ ถ้าใครจะทำธุรกิจ network อะไรสักอย่างเนี่ย คุณต้องมอง tiens tiens เป็นบริษัทเดียวเนี่ยที่คุณจะทำให้คุณได้ทุกอย่างที่คุณอยากได้ tiens เป็นเหมือนบ้านเราเลย เรามีความรู้สึกอบอุ่น เป้าหมายที่จะทำต่อไปนี้นะคะ ไม่ใช่แปดดาว ไม่ใช่ Car Award ไม่ใช่ Yacht Award นะคะ แต่มันจะเป็นเครื่องบินหรือคฤหาสน์เลยนะคะ ก็เป็นเรื่องจริงที่ถ้าใครไม่เจอคุณก็จะเสียใจไปตลอดชีวิตเลยนะคะ โชคดีแล้วมาร่วมเป็นครอบครัว tiens ด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
เราเองสองคนทำธุรกิจร้านทองนะคะ แล้วถามว่าทำร้านทองแล้วทำไมต้องมาทำ tiens ก็เพราะว่าจุดหนึ่งเราอาจจะมีตรงจุดหนึ่งแต่เราขาดอิสรภาพ
ถูกต้อง ไม่มีเวลา
ทุก ใช่ค่ะ ทุกท่านอย่าพูดว่าเออเรารวยแล้วเราไม่ทำหรอกไม่จริงค่ะ บุคคลที่เราเห็นทั้งหลาย ทั้งยุโรปเอเชียเขามีธุรกิจของเขาทั้งนั้น แต่ทำไมเขาถึงทำคะ
เขาไม่มีอิสระครับ ต้องมานั่งเฝ้าธุรกิจของเขาเอง
เพราะ ใช่ เพราะตรงนี้มันให้เราได้ทั้งหมดเลย ทั้งอิสรภาพ
ครับ
ทั้งเงิน
คือมีจุดหนึ่งอะนะครับ
ทั้งเวลา
เที่ยว แสดงความมั่นใจกับพี่น้อง tiens ประเทศไทยทุกท่านนะครับ ว่าถ้าท่านเข้ามาทำธุรกิจเนี่ย ผมให้คำรับรองเลยนะครับว่า ท่านสำเร็จทุกคนนะฮะ แล้วก็
ค่ะ
สุดท้ายท่านก็จะได้รับรางวัลหรือโบนัสต่างๆ ครบถ้วนทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
อ่าค่ะเมื่อวันนี้นะคะ เมื่อวานเมื่อคืนเราเห็นเด็กอายุแค่สิบสิบกว่าปีได้ขึ้นไปรับรางวัลรถน้ำเป็นอะไรที่ว่าน้ำอยากจะเอาพลังตรงเนี้ยไปถ่ายทอดให้กับพี่น้องประเทศไทยให้รู้ว่าเด็กเขาอายุแค่นั้นเขายังสามารถทำได้
อือฮึ ทำได้ถูกต้อง
แล้วเราล่ะคะ
อือฮึ
เราเป็นใคร เรามีพร้อมหรือคนไม่มีพร้อมเขาก็สามารถทำได้
อือฮึ
คนแก่ที่อายุแปดสิบอ้วนมากๆเขาก็ยังทำได้
อือฮึ
คุณก็ทำได้น้ำเชื่อมั่นขอให้มีความตั้งใจ
โอเคครับ ครับ
ทุกคนทำได้ค่ะขอบคุณมาก
ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
From Pakistan, Abdul Rahman, Shahid Abdul Razak. From Bangladesh, Rahima Nasnin, M D Mohiuddin, Shohal Rana, Subas Kahin Sen, Emon Pal, M D Abdul Mohed, Kazi Zahir. 来自泰国的朋友。
เอามาแล้ว เป็นไงครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับ